ซึ่งท่านผู้ที่จะมาสรุปนะครับการบรรยายนะครับให้กับพวกเราในวันนี้นะครับท่านเป็นนักวิชาการทางการตลาดท่านหนึ่งนะครับที่มีผลงานเขียนผลงานบรรยายและผลงานวิจัยทางการตลาดมากมายนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ
ประเด็นที่หนึ่งฮะ สิ่งที่อยู่เบื้องหลัง Big Brand มักจะมี Big Idea จริงไหมครับ จริงไหมครับ ถ้าผมลองขอความร่วมมือว่าในที่นี้เนี่ย ผมให้เลือกอยู่2 choice สำหรับท่านสุภาพสตรีทั้งหลายนะฮะ หนึ่งฉันสวยฉันมั่นและฉันสวยและฉันขอยกมือว่าฉันสวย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 และฉันจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่มีการสื่อสารโฆษณามาตรงกับสิ่งที่ฉันต้องการคือสวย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 และก็สวย ไม่ค่อยมีใครกล้ายกหรอก แต่ถ้าผมบอกว่า สวยแล้วไงอ่ะ ฉันไม่คิดว่าฉันสวยมากหรอกแต่ก็สวยระดับหนึ่งนะ แต่ที่แน่ๆคือฉันหุ่นดี ฉันหุ่นดีอันเนื่องมาจากการดูแลร่างกายดูแลตัวเองที่ดี ฉันหุ่นดีที่ฟ้องมาจากการดูแลเรื่องสุขภาพ และเอาใจใส่ตัวเองอาจจะไม่เด่นไม่ดังไม่ได้ดูที่หน้าตาแต่ที่แน่ๆก็คือมันฟ้องอะไรหลายๆอย่างในใจฉัน และเห็นบางสิ่งบางอย่างในโฆษณาของ Nature Gift ไหมครับ เอา common people มาโฆษณา common people หมายความว่าไงหมายความว่าคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์เงินล้านเงิน10 ล้านแต่ว่าเป็นพวกเรานี่แหละ ที่เขามีอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยเหมือนฉัน เห็นด้วยไหมฮะ เห็นด้วยบางทีตบมือบ้างก็ได้มีกิจกรรมอะไรอย่างนี้บ้างก็ได้นะฮะ <laughs> ดีครับมีอย่างน้อย38แปะ โอเค ผมมีประเด็นอย่างนี้ฮะ จริงๆแล้วทั้ง3เคสเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว One Two Call Nature Gift และก็ Bangkok University คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพเองเนี่ย มีเรื่องที่เป็นเรื่องเบื้องหลัง Big Idea ทั้งนั้นแล้วก็มีสิ่งที่เหมือนกันจากสิ่งที่นำเสนอออกมาทั้งสิ้นนะครับขออนุญาตสรุปโดยใช้เวลาสั้นๆแบบนี้ครับ โมเดลที่ผมมองเห็นคำว่า Big Idea เนี่ยนะฮะคำว่า Big Idea เป็นโมเดลที่ผมสรุปจากเคสวันนี้พร้อมๆกับเคสทางวิชาการจากทฤษฎีมากๆเลย ผมเรียกมันว่า 4C 4C ตัว C เนี่ยนะฮะ C ตัวที่1ครับ คำว่า Big Idea จากสิ่งที่เราได้ยินเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะเทียบเคียงเคสของทั้ง2ทั้ง3เคสให้ฟังนะครับ กรณีที่1ครับ C ตัวแรก Big Idea จะต้องมาจากคำว่า compelling idea เสมอ compel C O M P E L L I N G compelling idea ภาษาอังกฤษคำว่า compelling มันจะหมายถึงว่า it's very interesting very exciting มันน่าสนใจมากมันน่าตื่นเต้นมากๆ very strong แข็งแกร่งแข็งมากๆ very convincing เพราะฉะนั้นการตั้งต้นไอเดียทุกกรณีสำหรับการสร้าง Big Brand จะต้องมีคำว่า compelling idea compelling idea ไม่ว่าจะคุยกันในที่ประชุมไม่ว่าจะคุยกันในบริษัทก็แล้วแต่ ต้อง buy in กันให้ได้ยกตัวอย่างนะครับ One Two Call บอกว่าวันดีคืนดีในสถานการณ์ที่มันเป็น crisis ไม่มีใครต้องการจะ commit ตัวเองจากการจ่ายค่าบริการรายเดือน 300-500 บาท เอ๊ะทำไมเราไม่ทำ prepaid ให้เขาจ่ายก่อน ถามว่าคำถามแรกเลยซื้อกันไหมฮะ เท่าที่ฟังตอนเมื่อช่วงบ่ายฮะคุณอเนก present ออกมา พูดกันที่ประชุมซื้อไหมฮะ ไม่ซื้อ แต่พอพูดกันออกมาว่าหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่มันจะเป็น benefit นะ ไอ Idea ตัวเนี้ยการ prepaid เนี่ยมันจะช่วยทั้งสถานการณ์ของบริษัทนะ แล้วมันจะทำให้เราเจอ new customer คือไม่ใช่ existing customer เราจำคำนี้ได้ไหมฮะที่คุณอเนกพูดขึ้นมา ไม่ใช่เฉพาะคนที่ commit กับการจ่ายค่าบริการรายเดือน แต่เรากำลังว่ายเข้าไปหาทะเลที่มันใหญ่กว่านั้น เรากำลังจะเจอใครบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ต้องการจ่าย เรากำลังจะเจอใครบางสิ่งบางอย่างแม้กระทั่งเป็น tourist ที่เข้ามาแล้วเขาไม่ต้องการจะประเภท commit กับการจ่ายค่าบริการรายเดือน ซึ่งตลาดมันใหญ่มันน่าสนใจมากกว่า ถ้า Idea นี้มัน work อะไรจะทำให้มัน work อันนี้คือคำว่า compelling idea นะครับ ประการต่อมาอีกฮะ เราคุยถึง nature gift เฮ้ย ในเมื่อมันมีคนดื่มกาแฟกับคนไม่ดื่มกาแฟ คนไม่ดื่มกาแฟเขาอาจจะเชื่อว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วทำไมเขาถึงไม่ดื่ม เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพไง เอาทำไมไม่ชวนคนพวกนี้มาดื่มล่ะ ก็นี่มันดีต่อสุขภาพ และสำหรับคนที่ดื่มกาแฟอยู่แล้ว แล้วถ้าเราบอกว่ากาแฟนี้ดีต่อสุขภาพด้วย Idea นี้ sound good หรือว่ามัน compelling ไหมครับ interesting, exciting, strong, is easy to believe it's true อย่างเงี้ย ง่ายที่จะเชื่อว่าง่ายว่ามันเป็นจริงได้นะครับ นั้น C ตัวที่หนึ่งของผมก็คือคำว่า compelling idea มันมี checklist นะฮะ เท่าที่เราฟังกันมาเนี่ย อะไรจะเป็น compelling idea ที่จะ go ไม่ drop อันที่หนึ่ง อย่าคิดแค่ existing customer แต่มอง non customer ด้วย อย่าคิดแค่ว่าคนจะใช้โทรศัพท์ แต่มองคนอีก 30-40 ล้านคนที่ยังไม่ได้ใช้โทรศัพท์ อย่าคิดที่จะขายกาแฟให้กับ hardcore ดื่มกาแฟ Starbucks อะไรก็แล้วแต่ แต่คุณมองไปยังคนจำนวนมากมายที่เขาอาจจะยังไม่ดื่มกาแฟ เพราะฉะนั้น compelling idea กรณีที่หนึ่งที่เราจะ prove ได้ก็คือ ไม่ใช่แค่ existing customer มันต้อง sound good for non customer ด้วยนะครับ กรณีที่ 2 ครับ มันเป็น creative idea ไหมคำนี้เราเจอบ่อยมากตลอดช่วงบ่าย creative แปลว่ามีความเป็น originality originality แปลว่าไม่มีใครพูดถึง ไม่มีใครคิดจะทำยังไม่มีใครพูดมันออกมาดังๆ จนกระทั่งเขาเป็นเจ้าของสิทธิในความคิดแบบนั้น มัน creative เพียงพอไหมสำหรับการทำ one two call มัน creative เพียงพอไหมที่จะเปิดมหาวิทยาลัยเป็น creative university มัน creative เพียงพอไหมที่จะบอกว่าเป็นกาแฟที่ดีต่อสุขภาพสำหรับคุณซึ่งเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ใครๆจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นมัน creative creative หมายว่ามัน sound good มัน originality และมันเป็น useful idea นี่คือนิยามของมันนะฮะ เราไปเปิดตำรายกตัวอย่างเช่นมิฮาลีผมพูดเป็นชื่อทฤษฎีไปนะฮะ ถ้าใครสนใจเป็นในเชิงการศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกก็ไปค้นตาม กรุณาไปค้นตาม อย่างมิฮาลีก็จะบอกว่า creative มันเป็นแนวนี้แนวนี้แนวนี้ เพราะฉะนั้นมันคือคำว่า Idea ที่ originality และเป็น useful คือมีประโยชน์ จากคำว่า creative checklist อันที่ 2 ก็คือมันเป็น innovative idea ไหมสองกรณีนี้มีความต่างกันตรงที่เวลาเราพูดคำว่าอะไรมันเป็น innovation เป็น innovative idea แปลว่ามันมีโอกาสเอาไป implement ได้จริง Commercialize ได้ implement แปลว่านำไปปฏิบัติได้จริง มีโอกาสนะฮะ commercialize ได้แปลว่ามันมีโอกาสสร้างมูลค่าในเชิงพาณิชย์ได้ และที่สำคัญก็คือ diffusion ก็คือมีคนหมู่มากพร้อมจะยอมรับมัน เพราะฉะนั้นคำว่า creative idea มันจะต้องมาคิดต่อในเชิงธุรกิจให้ได้ว่ามันเป็น innovative idea ด้วยหรือเปล่า ผมเรียกว่าเป็น checklist ตัวที่1นะครับ checklist ตัวที่2ครับ มันสอดคล้องกับเทรนด์ที่มันจะเกิดขึ้นไหมกับไอ้ compelling idea ที่เรากำลังคิดอยู่ในบริษัทเนี้ยที่จะทำ prepaid postpaid ที่จะทำกาแฟที่จะเปิดเป็นมหาลัยสร้างสรรค์ university เนี่ยนะครับ มันสอดคล้องกับเทรนด์หรือไม่ ก็คือคำว่าแนวโน้มในอนาคต ถามว่าเทรนด์ของคนมาเรื่องสุขภาพไหมครับ เทรนด์ของคนมาเรื่อง beauty ไหมครับ เทรนด์ของคนมาเรื่องอิสระ แล้วก็เป็น mobile life ที่ต้องการไปทุกสิ่งทุกอย่างทุกที่ แล้วก็ต้องใช้บริการหลาย ๆ อย่างไหมฮะ ใช่ บางท่านอาจจะบอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ One Two Call เกี่ยวกับการทำ One Two Call ทุกวันนี้ไงฮะ ที่ One Two Call ไม่หยุดนิ่งกับการให้บริการแค่ voice แต่แม้กระทั่ง non voice ที่เป็นไปตามเทรนด์กับเด็กวัยรุ่นเราจะเข้าใจ compelling idea กรณีที่2นะครับ มันสอดคล้องกับเทรนด์หรือไม่นะครับ อันที่ 3 ครับตะกี้ผมพูดไปแล้วล่ะ มันก็คือ blue ocean ไหม customer กับ non customer เนี่ย มัน prove ได้หมดหรือเปล่า จริงๆ ถ้าเป็นส่วนตัวผมจะมองกรณีสุดท้ายเลยนะฮะ จากกรณีของ Nature Gift เนี่ยก็คือไอ้ compelling idea ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันถูกมองเพื่อแก้ปัญหาโซเชียลได้ด้วยหรือไม่ One Two Call คิดว่ามีเรื่องนี้แฝงอยู่ไหมฮะ กับการสร้าง prepaid Nature Gift มีเรื่องนี้แฝงด้วยไหมครับ กับการทำของเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว checklist ของผมสำหรับกรณีตัวที่ 1 ไม่ว่าจะทำอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ Big Idea จะต้องประกอบไปด้วย compelling idea very interesting very exciting it's very easy to believe ทำนองนี้คำพวกนี้นะครับ ที่มันจะโผล่มาภายใต้ศัพท์คำว่า compelling ผมไม่ได้พูดภาษาอังกฤษอะไรมากมายฮะลองไปเปิด dict Oxford dict ที่ไหนก็แล้วแต่คำว่า compelling มันแปลอย่างนี้จริงๆนะครับ checklist มีอะไรบ้างนะครับ เอาใหม่ มี 4 C นะครับ checklist ของมันอาจจะใช้เป็นคำว่า bits ก็ได้ bits ที่แปลว่าสว่านควงเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ B ก็คือมัน blue ocean ไหมมันมองทั้ง existing customer และ non customer ไหม I คือมันมีคำว่า innovation innovative ไหม T คือมันสอดคล้องกับเทรนด์ไหมและ S คือมันมองอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลบ้างหรือเปล่า เราต้องการ good health คนต้องการให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี มีความหวังแล้วก็มีความสุข ถามว่าไอ้ประโยคพวกนี้มันแฝงอยู่ใน compelling ไหมฮะ แฝง C ตัวที่หนึ่งเนาะ ถามเองตอบเองไหมฮะ แฝงไม่แฝง แฝง ถามเองแล้วก็ต้องตอบเองนะครับ C ตัวที่2ครับ เราได้ยินชัดเจนมาก ๆ เลยจากคุณอเนก สิ่งที่เป็น compelling idea เหล่านั้นในการสร้างให้มันเป็น big brand ในการสร้างให้มันเป็น big brand เนี่ย มันถูกถ่ายทอดออกมาให้ชัดเจนเป็น core values หรือว่า core principle ของบริษัทหรือเปล่า ความต่างมันอยู่ตรงที่ Idea ที่ดี Idea ที่เกิดได้ในเชิงธุรกิจ มันอาจจะไม่เคยถูกสร้างมาเป็นค่านิยมประจำใจของตัวบริษัท ค่านิยมที่บริษัทนี้จะยึดถือไว้ร่วมกัน เราจะสร้างความหวังให้คน เราจะทำให้เขามามีความหวังร่วมกันในการลดน้ำหนัก ผมเชื่อว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคนที่ซื้อ Nature Gift จริง ๆ แล้ว emotional benefit สูงกว่า functional benefit เข้าใจประเด็นของผมไหมฮะ functional benefit หมายถึงประโยชน์ที่คุณได้รับโดยตรงจากการซื้อสินค้าชนิดนั้นนะครับ มันประหยัดกว่า มันประหยัดน้ำมันมากกว่า มันมีล้อที่โตกว่า มันมีห้องโดยสารที่กว้างกว่า อันนี้มันวัดได้โดยตรง โทรติดง่ายกว่า functional หรือ emotion นะครับ ฟังก์ชันหรือ emotion ครับ โทรติดง่าย กดเข้าไปแล้วมัน ฟังก์ชันจะเริ่มต้นที่โทรติดง่าย เริ่มต้นที่ฟังก์ชัน แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดที่มันจะ sustain คือยืนยาวนานได้ก็คือคำว่า emotion Nature Gift ผมเชื่อว่าขาย emotion พร้อมๆ กับการให้ฟังก์ชันที่แท้จริงนะฮะ ไม่ได้บอกว่าไม่มีฟังก์ชันนะ emotion ในที่นี้หมายความว่ายังไง หมายความว่า อย่างน้อยเมื่อฉันดื่ม ฉันมีความมุ่งมั่น และฉันเชื่อว่ามันจะต้องลดได้ ถามว่ามีผลไหมครับ แน่นอนฮะ ผมเชื่อว่าไม่ใช่ Nature Gift อย่างเดียวที่ทำให้คนลดน้ำหนักได้100กิโล แต่ที่แน่ๆคือเมื่อไหร่ที่ฉันฉีกซองขึ้นมา มันเป็นส่วนที่inspire ในใจฉันขึ้นมาให้ได้ว่า เอาละ Nature Gift ก็อยู่ข้างฉัน encourage ที่ฉันจะต้องทำได้ และฉันจะต้องทำมันให้ได้ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งจริง ๆ แล้วมันคือขาย emotion ให้กับคน ประกอบไปด้วยฟังก์ชันที่จะต้องให้นะฮะ ไม่ได้พูดถ้าพูดเรื่อง emotion อย่างเดียวคนก็ไม่เชื่ออยู่แล้วนะครับ โอเคถอยหลังกลับมาคำว่า compelling idea นั้นเมื่อมัน proof มาแล้วเนี่ยนะฮะ อันที่สองที่ผมเรียนก็คือมันสร้างเป็น core values หรือเปล่า มันสร้างเป็น core principle หรือเปล่า เรามุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกับผู้บริโภค ยกตัวอย่างเช่น one two call one two call พูดขึ้นมาว่า 1 เราต้อง best network ใช่ไหมครับ best network จากนั้น 2 ต้อง convenience จะเติมเงินจะเปลี่ยนโปรโมชั่นจะอะไรก็แล้วแต่ต้อง convenience และพอ 3 one two call ตอนนี้พูดเรื่องอะไรครับ innovative service innovative package แล้วก็ dynamic เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราฟังเนี่ยผมก็จะจับประเด็นได้ว่าคุณอเนกแกพูดคำว่า BCD แกตั้งต้นมาจาก best network แล้วก็ convenience แล้วก็จับอยู่ที่คำว่า dynamic ที่มันจะเป็น core principle ที่เขาจะต้องทำอยู่ต่อเนื่องนั้น 2 กรณีนะครับ C ตัวที่ 2 ละ C ตัวที่ 3 ครับ จากคำว่า compelling idea แปลให้มันเป็น core value นะครับ C ตัวที่ 3 เนี่ยเขาไปพูดเรื่องคำว่า centric จริงๆ พูดคำว่า centralized จริงผมไม่อาจจะไม่สามารถใช้ตัว C ในภาษาอังกฤษนะครับ เพราะผมพยายามจะพูดคำว่า brand centric management ก็คือคำว่า central centralized หรือว่า centric ถามว่า one two call เปลี่ยนผู้บริหารมาหลายชุด 4 ชุดเท่าที่เราฟัง แล้วก็เปลี่ยนผู้ถือหุ้นไม่ว่าจะกี่ชาติกี่ชาติ แต่ core value เปลี่ยนไปหรือว่า core value ยังคงความเป็น Brand เช่นเดิมครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าการบริหารนั้น Brand อยู่ภายใต้ business ที่ต้องเปลี่ยนไปตาม business ที่จะต้องเปลี่ยนไปตามผู้ถือหุ้นหรือผู้บริหาร หรือจริง ๆ แล้ว Brand ก็ยังคง maintain รักษาความเป็น Brand ของตัวมันเอง ไม่ว่าผู้บริหารจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่ ถามว่าภาพไหนครับ แรกหรือหลัง หลัง เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าคำว่า centralized by brand ก็คือคำว่า centric นั่นแสดงว่า Big Idea Big Brand ที่มันสร้างขึ้นมาก็คือชูโรงขึ้นมาว่านี่คือ compel นี่คือ core value และเราจะยึดถือมัน ไม่เปลี่ยนมันไปตามสภาวะต่างๆ นานา เช่นลด cost คือถ้าวันหนึ่งบอกว่าลด cost อย่างเงี้ยฮะ ถ้า Brand ไม่ได้ lead ถามว่า Brand เป็น cost center หรือ profit center ครับ เป็น cost center พอเป็น cost center ในช่วงจังหวะที่บริษัทต้องการลด cost Brand โดนไหมฮะ โดนอยู่แล้ว ถ้า Brand ไม่ได้อยู่ในเลเวลที่เสมอหรือสูงกว่าระดับ business นั้นกรณีที่ 3สำหรับการสร้าง Big Brand Big Idea ก็คือมันต้อง centralized by brand และกรณีที่ 4 เราได้ฟังทุกเคสมาก ๆ เลยฮะ Nature Gift ก็มีเคสหลาย ๆ เคสมาก มันก็คือคำว่าอะไรครับ consumer or customers experiences เพราะฉะนั้น compelling idea สร้างให้เป็น core value และ centralized by brand ในการ manage บริหาร consumer experience customer experience ถามว่า core จริง ๆ ของ Nature Gift สังเกตไหมครับ คนซื้อแล้วก็มั่นใจ มัน inspire มันสร้างแรงบันดาลใจให้ฉันกล้าลดน้ำหนัก ถามว่ามันไปด้วยกันกับภารกิจเป๊ะไหมฮะ เอาคนมารวมๆกันแล้วต่างคนต่างให้กำลังใจ ต่างคนต่างช่วยๆกันเพื่อลดน้ำหนัก ไปด้วยกันไหมฮะ ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้น consumer experience เนี่ย เราได้ยินจากเคสของ Nature Gift ก็คือเราพูดคำว่า 360 องศา คุณไหมฮะ ถ้าตามอ่านตำราก็จะต้องเป็นของ Don E. Schultz IMC ทำนองนี้นะครับ เสร็จแล้วฮะ คราวนี้กรณีต่อมาก็คือเราเจอหลาย ๆ เคสมากเกี่ยวกับ Bangkok University เอง หรือว่าเคสของการทำเรื่องของ Marcom ของทั้ง 3 บริษัท ทั้ง 2 บริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว One Two Call หรือว่า Nature Gift เนี่ย ผมมีประเด็นเกี่ยวกับตัว P อยู่เยอะแยะเลยฮะ ภายใต้การบริหาร consumer experiences เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตรงนี้กำลังแตกประเด็นจากเรื่องอะไรออกไปครับ consumer experience นะครับหนึ่งครับ positioning and personality ที่ชัดเจน เริ่มจากคำว่า easy ของ one two call มามีสร้าง personality แบบเป็นคำว่า freedom แล้วก็เป็น innovation personality ของ Nature Gift ชัดไหมครับ ชัดไหมโหเห็นโฆษณาสุภาพสตรีสักขนาดนี้ไม่ชัด ชัดไหมฮะ เน้นสวยไหมครับ เห็นแต่หน้าตาแบบสวยสดงดงามขาวอมชมพูปนเลือดฝาดสาดกระเดสาดกระเจิดกระเจิงอะไรพวกนี้ไหมฮะ ไม่ใช่ แต่ที่แน่ๆคือ คุณดึงดูดได้ ถ้าคุณรูปร่างดี หุ่นดี และการที่หุ่นดีมันไม่ง่ายเหมือนกับหน้าสวยนะจะบอกให้ พอจะเห็นประเด็นของเขาไหมฮะนั้นมันก็วนเวียนอยู่ที่การสื่อสารว่านี่คือ personality ที่ถูกสร้างขึ้นมา personality personality และก็ positioning ที่ชัดเจน positioning ที่ชัดเจน จากนั้นครับคำว่า promise P ตัวที่ 2 promise One Two Call promise อะไร มองกรุงเทพ promise อะไร Nature Gift promise อะไร มีประเด็นไหมฮะ ไม่ต้องตอบก็ได้นะฮะ แต่เพียงแต่ว่าเออ ก็มีประเด็นนะ มี promise มีอะไรก็แล้วแต่ อันที่ 3 ซึ่งผมมองนะครับ ที่ชัดเจนมากกับเคสของ One Two Call ก็คือผมใช้คำว่าตัว P เพื่อให้มันไปด้วยกันนะฮะ คือคำว่า pace along P A C E pace ที่แปลว่าตีฝีเท้าคู่กันนะฮะ pace along with your customer แปลว่าเมื่อก่อนเขาโทรอย่างเดียว คุณมี innovative campaign ด้วยการโทรอย่างเดียว ทุกวันนี้ลูกค้าคุณซึ่งเป็นนักศึกษาเขาเน้นไปที่เรื่อง chat เพราะฉะนั้นคุณก็ตามไปด้วยเรื่อง chat นะครับงั้น pace along with your customer เป็นตัว P ตัวที่ 3 และตัว P ตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุดซึ่งผมได้ยินจาก Nature Gift ลูกค้าคุณจะต้อง proud of your brand ทำไมเขาต้อง pride อะฮะ ทำไมเขาต้องรู้สึกภาคภูมิที่เป็นลูกค้าคุณล่ะฮะ อันนั้นคือสิ่งที่คุณต้องคิดแล้วก็สร้างเพื่อให้เกิดความเป็น Big Brand Big Idea ผมขอสรุปอีกทีนะฮะ จากเคสทั้งหมดที่เราคุยไม่ว่าจะเป็น One Two Call Nature Gift หรือว่า Bangkok University มีหลาย ๆ กรณีมาก แต่ที่แน่ ๆ คือ Big Idea นั้นสร้างจาก compelling idea ที่มันวัดได้ในเชิง Blue Ocean คือทั้ง existing customer และ non customer มี innovative idea แฝงอยู่ในนั้นที่มันมีโอกาสสร้างได้จริง ประกอบไปด้วยกับการพิจารณา 10 trends และมีเรื่องโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นตัว C compelling ถูกแตกเป็นตัว BITS C ตัวที่ 2 คุณ turn มันเพื่อให้กลายเป็น core values สำหรับบริษัทได้หรือไม่ ดรสันติธรพูดถึงเคสของ internal branding ก็เกี่ยวข้องกับการสร้าง core value internal branding หมายถึงว่าทำให้คนทุกคนในองค์กรเราเนี่ยมี core value เรื่องนี้ขึ้นมา C ตัวที่ 3 เราต้องบริหารบนอะไรเป็นศูนย์กลางครับ Brand ไม่ใช่ product และ C ตัวที่ 4 จะได้ลงจากเวทีไหมเนี่ยผม ไม่พึมพำพึมพำมาสักคำสิฮะ Consumer experience ถ้าอยากขยายความ consumer experience ไปป้วนเปี้ยนอยู่กับการทำอะไรบ้างครับ Clear positioning and personality keep promise pace along with your customer ก็คือ dynamic และตัวสุดท้ายก็คือต้องทำให้เขา pride or proud of คุณจะใช้คำไหนก็ตามนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณ BrandAge ที่ทำให้ผมมีโอกาสได้ฟังสัมมนาดีๆในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สรัญพงษ์เที่ยงธรรมนะครับอดีตหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจม.กรุงเทพนะครับครับแล้วก็การสัมมนาในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเพื่อเป็นการขอบพระคุณนะครับกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สรัญพงษ์นะครับขอกราบเรียนเชิญคุณธนเดชกุลปิติวันอีกครั้งหนึ่งครับมอบของที่ระลึกกับอาจารย์นะครับ ท่านโทษทีครับ ครับ ขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สัญญพงษ์และคุณธนเดชนะครับครับสำหรับในวันนี้นะครับการสัมมนานะครับดีๆนะครับซึ่งถือได้เลยว่าเป็นการสัมมนาที่ เป็นครั้งแรกๆนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากวิกฤตน้ำท่วมนะครับซึ่งปกติเราได้ยินแต่คำว่า Big Bag กันเยอะนะฮะวันนี้เราได้มาเจอ Big Brand บ้างนะครับสำหรับงานวันนี้นะครับ Big Brand Big Idea นะครับโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพร่วมกับ BrandAge Essential นั้นก็ได้สิ้นสุดลงนะครับเราจะมีการจัดอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับได้โปรดติดตามข่าวสารจากนิตยสาร BrandAge Essential อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับทางทีมงานนะครับและกระผมนราธิป อ่ำเที่ยงตรงอาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจม.กรุงเทพคงต้องขอกราบลาทุกท่านเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ